สวัสดีนะคะ สวัสดีช่องภูมิใจนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงงานแล้วนะคะ ถึงวัดแล้ว อันนี้ก็เตรียม ตอนนี้กำลังเฮ็ดพิธี พิธีธรรม พิธีสงฆ์บ่ทันได้แล้ว ตอนนี้แขกก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ ตอนนี้แขกกำลังเริ่มทยอยมาแล้วพี่น้อง เต็ม วันนี้หยุดงานพอดีพี่น้องก็เลยได้มารำส่งสการคุณป้านะครับ คุณป้าเสีย ตอนนี้น้องลูกหมีก็กำลัง <laughs> นี่นะคะ เราก็แต่งตัวแล้วก็ออกมาวัดเลยพี่น้อง มีแขกกำลังหลายพี่น้อง กำลังทยอยมา มีตัวใดแน่จ้า <coughs> ตั้งกล้องใส่ดารา ตั้งกล้องใส่น้องลูกหมี เดี๋ยวครบ 8 นาทีค่อยจะลงนะคะ <coughs>
762
641 มีบ่แม่ 641 โอ้
เลขมันก่อนมัน
68 มีบ่ 68
โอ้ย ที่หนึ่งมีบ่จ้ะ
มีบ่
เดี๋ยวไป 86 จ้ะ
ใบหนึ่งบ่
86
ใบหนึ่งบ่
แม่นจ้ะ
เอามา
เดี๋ยวจะได้ไป 80 บาท
ได้
เท่าไหร่นี่
ใบละ 100 จ้ะ เจ้าอยู่ไหน
อายุยายนางเท่าใดคะ แต่เก่ามื้อนี้เลขออก แต่เก่ามันมักออก มักออกกับอายุ เคยเห็นอยู่
อ่ะแม่
น้องเจ้า
ตอนนี้พระกำลังสวดนะคะ พระกำลังสวดพี่น้อง
มาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรม สุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาวิภาคาธรรมาวิปากธรรมธรรม เนววิปากนวิปากธรรมธรรมานุปาเทนุปาทานิยธรรม อนุปาเทนุปาทานิยธรรมาอนุปาเทนานุปาทานิยธรรม
บ่ได้ยิน
สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรม อวิตากวิจารมาตาธรรมาอวิตากวิจาราธรรม ปีติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรม ทัสเนนะปหาตาภาธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรม เนวทัสเนนะภาวนายปหาตาภาธรร
ได้ยินแต่ป้าอ้อยแล้ว
ทัสเนนะปหา ตาภเหตุกาธรรมาภาวนายป ตาภเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายป ตาภเหตุกาธรรมาอาจยกามิโนธรรมาปปัจจยกามิโนธรรม เนวาจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธรรม เสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมสเรตาธรรมา มหาคตาธรรมาอัปปมานาธรรม สเรตารมตาธรรมามหาคตารมนาธรรม อัปปมานา รมนาธรรมาหินาธรรมามาชิมาธรรม ปณิตาธรรมาเมตาตนิยตาธรรม Dhammā ca niyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītā
เห็นสายยัง เห็นสายยัง พิธีเอาสายให้ยัง เออ
Dhammā, paccuppannā dhammā,
บอกเจ้าภาพไปเลี้ยงไอติม ให้เจ้าภาพ
ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā,
ค่าไอติม เจ้าภาพบ่ได้ยินดอก
ajjhattabahiddhā dhammā,
ถ้าแม่นเอาไปบ่ต้องไล่เฮาเด้อ ถ้าแม่นเอาไปบ่ต้องไล่เฮาเด้อ เขาก็กิน
Anidassanappatighā dhammā,
แล้ว เฮาไปบอกทางบ้านไปอยู่บ่
Hetupaccayō,
อี
ออย ออยได้ 6 ล้าน Adhipatipaccayyo.
อธิ บ้านนั้นก็ยาย
Sahajātapaccayō,
ว่าก็อยากกินเด้อ
aññamaññapaccayō, nissayapaccayō,
แต่แม่นซื้อบ่ต้องไล่เฮาเด้อ
upanissayapaccayo, purejātapaccayō, pacchājātapaccayō, āsevanapaccayo, kammapaccayō, vipākapaccayō, āhārapaccayō.
ซื้อให้เดียว ทีนี้ กินก่อนเดียว